ปุ๊กปิ๊กนายไม่ได้อาบน้ำมากี่วันแล้วเนี่ย
มันหนาวไงมันหนาว
ไม่ได้หรอกนะเดี๋ยวจะต้องเสียสุขภาพเพราะฉะนั้นนะนะเดี๋ยวฉันจะอาบน้ำให้พวกนายเองก็แล้วกัน
ไม่
ไม่ได้หรอกนะอาบน้ำแป๊บเดียว
ไม่ไม่น้ำเย็น บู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 
โบ้ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย
ก็เจ้าโบชอบน้ำเย็นนี่นะ
<laughs> ไม่เห็นจะเกี่ยวเลย
บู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 
โบ้บอกว่าไงปุ๊กปิ๊ก
เจ้าโบบอกว่าไม่เก่งเหมือนฉันเลย
ใช่ไม่เก่งเหมือนโบ้เลย
โบจะสะบัดน้ำอย่างนี้มันเปียกเปียกเปียกทั้งตัวแล้วเนี่ย
<laughs> เห็นมาบอกแล้วโบ้น่ะชอบอาบน้ำมากปุ๊กปิ๊กนายอาบน้ำให้สะอาดเลยนะ
ก็เปลี่ยนเป็นน้ำอุ่นไม่ได้เหรอ
ก็นี่ไงน้ำอุ่น
ไม่เห็นอุ่นเลย
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ เหมือนกับว่าจะมีใครโทรศัพท์เข้ามาแหละ
ใครโทรเข้ามาพี่ฝนก็รับก่อนนะ
อ่ะได้เลยได้เลยอ๋อนี่ไงจริงด้วยอาจารย์ม่าเหมียวโทรมานี่นา ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับฮัลโหล
สวัสดีครับนะม่าเหมียวตอนนี้ที่คาเฟ่แมวเหมียวต้องการความช่วยเหลือด่วนเลยนะครับม่าเหมียว
ได้ครับเดี๋ยวพวกเราจะรีบไปเดี๋ยวขอติดต่อธุระแป๊บหนึ่งนะครับ
ต้องรีบมาเลยนะครับม่าเหมียวตอนนี้พวกเราจะต้องไปต่างเมืองแล้วล่ะครับม่าเหมียว คือว่าตอนนี้ไม่ได้การแล้วนะคะน้องแมวของเราเนี่ยนะคะไม่ได้อาบน้ำมาตั้งหลายวันแล้วนะคะ
ครับครับอุปกรณ์ท่อน้ำต่อให้แล้วแต่ว่าตอนนี้ไม่มีน้ำอุ่นนะครับ
ทำยังไงดีล่ะทีเนี้ยดูเหมือนกับว่าอาจารย์ม่าเหมียวเขาโทรมาบอกว่าที่ร้านคาเฟ่แมวเหมียวต้องการความช่วยเหลือ
เกิดอะไรขึ้นที่นั่นนะพี่ฝน
ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะ
บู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 
โบบอกว่าไงปุ๊กปิ๊ก
โบบอกว่าเราต้องรีบไปกันแล้วล่ะ
ใช่มาเร็วเข้าพี่เอกตอนนี้เราจะต้องรีบไปเห็นมาบอกแล้วพอนายอาบน้ำปุ๊บนายก็หล่อขึ้นมาทันทีแหละ
เรื่องนั้นมันแหงอยู่แล้วแต่ว่ามันหนาว
ไม่หนาวสักหน่อยนึงฉันอาบน้ำอุ่นให้กับนายนะ
แล้วเพกตัวเปียกทั้งตัวเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยกลับมา เอาละนะไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรเหมือนกันต้องรีบไปแล้วล่ะ
เปิดกระจกหน่อยโบ้จะได้ออกไปรับลม
<laughs> เดี๋ยวก่อนจะต้องเลี้ยวซ้ายใช่หรือเปล่า
ถ้าเป็นคาเฟ่แมวต้องเลี้ยวซ้ายแล้วขึ้นไปบนภูเขาอ่ะ
ขึ้นไปบนภูเขาอย่างนั้นเหรอ
ใช่ขึ้นไปบนภูเขาฝั่งนู้น
นี่ไงทางนี้ไปได้ไหมอ่ะ
ทางนี้ก็ไปได้พี่ฝน
เพราะฉะนั้นนะนะเดี๋ยวเราจะไปฝั่งนี้ก็แล้วกันเอาแย่แล้วแย่แล้ว
ขับดีๆ
ถนนลื่นถนนลื่น
ถนนลื่นได้ไงอ่ะ
ถนนลื่นถนนลื่น
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้อยู่ในเกม
รู้ว่าอยู่ในเกมแต่ขับดีๆหน่อย
ใช่ต้องขับดีๆหน่อยถ้าเป็นชีวิตจริงไม่ได้นะทุกคน
ชีวิตจริงไม่ได้แน่นอนอยู่แล้ว
ไม่ได้เพราะฉะนั้นนี่เลยเอาละนะเดี๋ยวพี่ฝนจะพาทุกคนไปอย่างปลอดภัยอย่างแน่นอน
บู
พวกบิ๊กบัวว่าไงอ่ะ
โบบอกว่าเชื่อได้เปล่าเนี่ย
เชื่อได้เชื่อได้จริงๆนี่ไง
บูบูบู
ทางไปคาเฟ่แมวเหมียว
ตรงไปเลี้ยวขวาฉันจะไปหาเพื่อน
ดีเลยนะวันนี้ปุ๊กปิ๊กนายจะได้มาหาเพื่อนๆ
ๆว่าแต่ว่า
ว่าแต่ว่าเรื่องอะไรเหรอ
ลอล่าจะมาด้วยเปล่านะวันเนี้ย
ลอล่าอย่างนั้นเหรอ
ปกติลอล่าก็จะมาเกือบทุกวันเลยนะ
จริงเหรอ
แต่รู้สึกว่าช่วงนี้ลอล่าเขาจะไม่ได้มาที่นี่นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันพาไปหาลอล่าก็แล้วกันนะ
บู
ตอนนี้มาถึงคาเฟ่แมวเหมียวแล้ว
รอด้วยพี่ฝน
อืมอะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อน เหมือนมีอะไรบางอย่างผิดปกติไป
มีอะไรผิดปกติไปงั้นเหรอ
ประตูเปิด
ประตูก็ต้องเปิดที่เขาอยู่กันน่ะ
<laughs> จริงด้วยแฮะอาจารย์ม่าเหมียวอยู่สวัสดีค่ะวันนี้มีอะไรให้พวกเราช่วยเหลืองั้นเหรอคะ
สวัสดีครับอาจารย์มะเหมียวครับสองคนนั่นเขามาแล้วนะครับ
ตอนนี้พวกเรากำลังจะรีบไปแล้วครับรอสักครู่หนึ่งนะครับอ้าวมากันแล้วเหรอมาเหมียว
มากันแล้วสิครับอาจารย์
คือว่าตอนนี้พวกเราต้องการความช่วยเหลือด่วนเลยนะมาเหมียว
ความช่วยเหลือเรื่องอะไรอะครับ
ตอนนี้นะพวกเราจะต้องไปต่างเมือง
ให้ผมทำอะไรเปลี่ยนหลอดไฟหรือว่าซ่อมก๊อกน้ำ
ไม่ใช่นะมาเหมียวคือว่าตอนนี้น้องแมวของพวกเราเนี่ยนะครับจะต้องอาบน้ำนะมาเหมียว
ฮะอาบน้ำแล้วพี่สาวที่เขาอยู่เขาไม่ได้อาบให้เหรอครับ
คือว่าเขาอาบน้ำให้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าเขาอาบไม่ทันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะฉันกับคุณลุงไม่รู้จะต้องไปต่างเมือง
อ๋อแสดงว่าอาบอยู่คนเดียวก็เลยอาบไม่ทันจำนวนแมวเยอะนั่นเอง
ใช่แล้วล่ะครับมาเหมียวเพราะฉะนั้นฝากด้วยก็แล้วกันนะครับ
ได้เลยครับอาจารย์
คุณลุงไม่รู้ครับตอนนี้พวกเราจะต้องรีบไปแล้วนะครับมาเหมียว
ใช่แล้วล่ะครับตอนนี้จะต้องไปเปิดศูนย์พิทักษ์แมวใหม่ด้วยนะครับ
มาเร็วเข้าเร็วเข้าถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฝากด้วยก็แล้วกันนะครับมาเหมียว
ฝากด้วยนะครับพี่สาวคนสวยฝากด้วยนะครับพี่เอกพี่ฝน
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพวกเราจะดูแลให้อย่างดีเลยนะคะ
แย่แล้วครับอาจารย์ยังต้องไปอีกต้องสองที่เลยนะครับเนี่ย
ไม่เป็นไรครับคุณลุงไม่รู้พวกเราไปทันเสมอ
แน่ใจนะครับ
แน่ใจมากเลยครับมาเหมียวและที่สำคัญ
เหมือน เหมือนผมลืมอะไรไม่รู้ครับ
ลืมอะไรเหรอครับมาเหมียว
งั้นเราขับรถกันไปก่อนครับเดี๋ยวนึกออกแล้วค่อยกลับมา
เดี๋ยวก่อนนะครับลืมอะไรลืมตอนนี้ตอนนี้พวกเราจะต้องรีบไปนะครับมาเหมียว
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ไปเลยครับอาจารย์มะเหมียว
เอาละครับตั้งรถได้แล้วไปเลย
ขับดีๆครับเดี๋ยวไปไม่ถึง
ดูท่าทางอาจารย์ม่าเหมียวก็น่าจะรีบไปมากเลยพี่สาวคะพวกเรามาช่วยแล้วค่ะ
ทำไมถึงอาบไม่ทันล่ะครับน้ำแมวน่ะ
คือว่าตอนนี้นะคะคุณลุงไม่รู้กับอาจารย์มะเหมียวก็ไปต่างเมืองแล้วฉันคนเดียวก็อาบน้ำให้น้องแมวไม่ทันนะคะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพวกเราช่วยกันอาบให้ก็เรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วล่ะค่ะเมื่อกี้นี้นะนะพี่ฝนนะเก็บอ่างอาบน้ำมาด้วย
หมายความว่าไงเก็บอ่างอาบน้ำมาด้วย
อ่างอาบน้ำที่ฉันอาบให้นายกับบ้อเมื่อกี้นี่ไง
จริงด้วยสิข้างหลังรถมีอยู่เต็มเลย
ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้รีบไปกันดีกว่า
พี่ฝนดูนั่นดิปุ๊กปิ๊ก
เหมียว
ปุ๊กปิ๊กครับปุ๊กปิ๊ก
เอาปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กไปอาบน้ำกันเถอะ
ใช่ฉันที่ไหนแล้วนั่นเพื่อนฉัน
อ่ะเดี๋ยวก่อนอาจารย์มาเหมียวมานี่นา
ทำไมอ่ะ
คือว่าเมื่อกี้นี่ลืมบอกไปนะมาเหมียว
มีอะไรล่ะครับอาจารย์มะเหมียว
ฉันเตรียมอุปกรณ์เสริมให้กับพวกนายแล้วด้วยนะมาเหมียว
อ๋อที่คุณลุงไม่รู้บอกว่านึกไม่ออกว่าลืมอะไรใช่ไหมครับ
ตกลงว่าเขาเตรียมอุปกรณ์เสริมไว้ให้เรายังไงกันแน่เนี่ย
แล้วทำไมฉันจะต้องมาอาบน้ำรอบสองด้วยเนี่ย
ก็เมื่อกี้นี้ยังอาบไม่เรียบร้อยไงพวกปิ๊ก
บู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 
บ้อบอกว่าไงอ่ะ
เจ้าโบบอกว่าถ้าไม่อาบฉันอาบแทนก็ได้นะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะนี่ไง น้องแมวเขาอาบน้ำง่ายจังเลยน่ารักกันทุกคนเลยนะ
แต่ละคนน่ารักทั้งนั้นเลย
พวกปิ๊กดูนี่สิเพื่อนๆนายเขาเนี่ยนะไม่ดื้อไม่ซนด้วย
ก็มันหนาวฉันไม่ชอบอากาศหนาว
ตอนนี้อาบน้ำอุ่นหลังจากนั้นเราก็จะทำให้เขาเนี่ยนะอบอุ่นแล้วก็พาไปกินข้าว
บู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 
โบบอกว่าไงพวกปิ๊ก
เจ้าโบบอกว่ากินข้าวก็ดีเลยขอเป็นไก่ทอดนะครับ
ได้เลยได้เลยเอาละนะตอนนี้จะต้องอาบน้ำให้น้องแมวเหมียวทั้งหมดเลย
เราอาบน้ำให้น้องแมวเหมียวทุกคนแล้วนะ
ใช่โดยเฉพาะพวกปิ๊ก
ไม่ฉันไม่ชอบอาบน้ำวันละสองรอบเยอะเกินไป
อาบน้ำไปเถอะนะร่างกายจะได้สดชื่นนะนะ
ฉันจะเป็นแมวน้ำอยู่แล้ว
ไม่เป็นแมวน้ำหรอกพวกปิ๊ก
ไปไหนเนี่ยพี่ฝน
อาจารย์ม่าเหมียวเขาบอกว่าให้แวะไปสถานที่สถานที่หนึ่งน่ะ
หมายความว่ายังไงเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรจะให้เราใช้หรือไง
ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าไว้ให้เราไว้ให้เราทั้งหมดเลยหนึ่งวัน
หรือว่าจะให้พี่เอกไปซ่อมอะไรอีกเนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่วันนี้ก็สนุกดีนะ
ที่ไหนเนี่ยพี่ฝนที่อาจารย์มะเหมียวนัดให้ไปอ่ะ
เขาบอกว่าอยู่ข้างหลังร้านแคทคาเฟ่ข้างบ้านเรา
อ๋อถ้าใกล้ๆอย่างนั้นก็ไปเถอะ
แล้วที่สำคัญนะเขาบอกว่ามีบางอย่างเซอร์ไพรส์ด้วย
บู
ปุ๊กปิ๊กบอกว่าไง
เจ้าโบบอกว่ารู้แล้วว่าอะไร
รู้ว่าอะไรอย่างนั้นเหรอ
บูบูบู
รู้ว่าอะไรนะโบ
รู้แต่ไม่ยอมบอกหมายความว่าไงโบ
รู้แต่ไม่ยอมบอกหรือว่า นั่น นั่นใช่หรือเปล่า
บ้านใครเขาพี่ฝน
กริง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  อาจารย์ม่าเหมียวโทรมานี่นา
เสียงโทรศัพท์อาจารย์มะเหมียวต้องเป็นอย่างนั้นด้วยเหรอ
อาจารย์ม่าเหมียวโทรมาบอกว่า บ้านหลังนี้เขาให้เราอยู่ฟรีหนึ่งวัน
หมายความว่าไงอ่ะ
เขาขอบคุณที่เราไปช่วยอาบน้ำให้น้องแมวเหมียวไง
อ๋อแบบนี้นี่เอง
ดีจังเลย บ้านน่ารักจัง บ้านหลังสีชมพูพี่ฝนไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ
ตรงนี้พี่เอกไม่เคยเห็นบ้านหลังนี้มาก่อนนะ
อยู่ข้างๆร้านแคทคาเฟ่เหมาะกับอาจารย์มะเหมียวมากเลย เพราะว่าจะได้มีบ้านอยู่ข้างหลังร้านของเขาน่ะนะ
อืมข้างในจะมีอะไรให้ดูมั่งนะ
น่าสนใจชะมัดเลย ดูนี่สิ บ้านหลังสีชมพูสวยมากๆเลยนะเบอร์
มีกำแพงทางเข้าด้วยพี่ฝน
นี่ไง มีต้นไม้อยู่หน้าบ้าน
แล้วก็ประตูอัตโนมัติงั้นเหรอ
ประตูอัตโนมัติจริงๆด้วย
ข้างในจัดไว้ได้สวยมากเลยนะเนี่ย
นี่ไง มีที่นอน แล้วก็มีตู้เก็บของดีจังเลย วันนี้เราจะได้พักผ่อนที่นี่กันล่ะ
เขามีสองชั้นงั้นเหรอ
มีสามชั้นด้วย
สามชั้นเลยเหรอ
ใช่ มีสามชั้น นี่ไง ที่นอน น่านอนจังเลยนะ
ฉันจองตรงเนี้ย
เดี๋ยวก่อน <laughs> ปุ๊กปิ๊ก เดี๋ยวก่อนสิ ฉันยังไม่ได้นอนแหละ
ไม่เป็นไรฉันจองตรงเนี้ย
นายจะจองตรงนี้ใช่หรือเปล่า
ใช่แล้ว
งั้นเดี๋ยวฉันไปดูชั้นบนก่อนก็แล้วกัน
บูบูบู
โบบอกว่าไงอ่ะ
โบจองห้องอาหาร
โบจองห้องอาหารอย่างนั้นเหรอ
อยู่ข้างหลังนั่นไง
อยู่ข้างหลัง ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ วันนี้เรายังไม่ได้กินข้าวเลยนี่นา
มีอะไรให้กินบ้างอะ
นี่ไง มีห้องอาหาร มีเคาน์เตอร์ในครัว น่ารักจัง งั้นเดี๋ยวพี่ฝนทำกับข้าว เลี้ยงทุกคนเอง
อืมอร่อยจังเลย
อืม ขนมนี่อร่อยมากๆเลย อาจารย์มะเหมียวบอกว่าขนมที่ร้านแคทคาเฟ่เขาฝากไว้ให้ด้วยนะ
มีสวนหลังบ้านด้วยพี่ฝนอย่างเท่เลยอะ
อืมอร่อยจังเลยโบปุ๊กปิ๊ก นายกินเยอะๆเลยนะ
อืมอร่อยมากเลยนะเนี่ยซุปนี่ก็อร่อยข้าวนี่ก็อร่อยของทอดนี่ก็อร่อยอร่อยมากเลย
อืม ใช่ โบนายกินอะไรอยู่น่ะ
จะบอกกินแต่ไก่ทอดอย่างเดียวหรือไงเนี่ย
<laughs> แล้วปุ๊กปิ๊ก นายกินข้าวกับอะไรนะวันเนี้ย
วันนี้ฉันจะกินหรูหน่อยนี่คือแซนด์วิชปลาแซลมอน
แซนด์วิชปลาแซลมอนอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้โห น่าอร่อยจังนะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้พวกเรากินกันให้เต็มที่เลย เพราะว่าเราเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว
บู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 
พวกปิ๊กบอกว่าไงอ่ะ
โบบอกว่าเดี๋ยวกินเสร็จแล้วเราขึ้นไปชั้นสองกันดีกว่า
ฮะ ขึ้นไปชั้นสองอย่างนั้นเหรอ
แล้วก็ขึ้นชั้นสามด้วย
ขึ้นชั้นสามด้วยเหรอ
ตกลงมีสามชั้นใช่เปล่า
ใช่ มีสามชั้น แล้วก็มีสวนหลังบ้าน เดี๋ยวก่อน ไม่อยากจะเชื่อเลย มีสระว่ายน้ำด้วยเหรอเนี่ย
แบบนี้มานอนแช่น้ำสบายใจเลยนะเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวก่อนแล้วโบไปไหนอ่ะ
บู
โบไปไหน โบ นายไปไหนของนาย
หรือว่าแอบขึ้นไปชั้นสองแล้วเนี่ย
ดูท่าทางโบน่าจะขึ้นไปชั้นสองชั้นสามได้ละมั้ง
ทำไมรีบขึ้นไปจังเลยเนี่ย
ว้าว สวยจังเลย
ทางเดินแคบไปนิดนึงนะ
มีหลายห้องด้วยนะเนี่ย
ห้องนั้นจะเป็นห้องนอนหรือเปล่า
น่าจะใช่ห้องนอนนะ นี่ไงจริงด้วย เป็นห้องนอน แถมมีระเบียงออกไปข้างนอกอีกต่างหาก
เจ้าโบ้อยู่ไหนกันนะ
นี่ไงมีตู้สำหรับเก็บเสื้อผ้า ระเบียงชั้นนี้น่าจะเดินออกไปได้นะ
บูบูบู
โบ้ไปไหนของเขาแล้วเนี่ย
น่าจะอยู่แถวนี้แหละพี่ฝน
นี่ไงตรงนี้สามารถนั่งได้
ข้างหน้านี่ก็นั่งได้เหมือนกันเนี่ย
บ้านชั้นนี้เป็นชั้นสองน่าจะมีอีกชั้นหนึ่งนะ
ลองขึ้นไปดูอีกชั้นหนึ่งหรือว่าโบ้จะอยู่บนหลังคาไปแล้ว
มาเร็วเข้าขึ้นไปบนชั้นสองเอาเดี๋ยวก่อน มีห้องอีกห้องหนึ่งนี่นา
ห้องนี้หรือเปล่าที่เจ้าโบ้เข้าไปอยู่อ่ะ
โบ นายเล่นซ่อนแอบอยู่เหรอ
ลองเปิดประตูเข้าไปดูสิพี่ฝน
จ้าเอ๋
ไม่เห็นมีเลย
โบไม่อยู่
หรือว่าขึ้นไปข้างบนแล้วเนี่ย
น่าจะขึ้นไปข้างบนหรือเปล่า
ลองขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า
โบนายแอบซ่อนอยู่เหรอฉันจะไปหาแล้วนะ
ฉันว่าข้างบนนี่แน่นอนเลย
<laughs> มีหลายชั้นมีหลายห้องนี่ไงเจอแล้ว
ไหนพี่ฝน
ไม่เจอ
ไม่เห็นมีโบ้เลย
ที่นี่มีหรือเปล่า
นี่เป็นระเบียงข้างนอกแล้วนี่นา
ใช่ระเบียงด้านนอกโบ้นายอยู่ข้างนอกหรือเปล่า
ไม่เห็นมีเลย
ระเบียงตรงนี้กว้างจังเหรอ
โบ้อยู่ไหนเนี่ย
โบ้นายอยู่ไหนข้างใน ซ่อนแอบอยู่แน่นอนเหรอ
หรือว่าโบ้จะอยู่ในห้องในห้องแต่งตัวหรือว่าในตู้เสื้อผ้าหรือเปล่าเนี่ย
งั้นพี่ฝนตัดสินใจแล้ว
ทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่ฝนจะบินดูรอบบ้าน โบ้นายอยู่ไหนของนาย
พี่ฝนมองเห็นเปล่า
<laughs> มองหาโบ้ไม่เจอแต่แบบว่าพอบินขึ้นมาแล้วบ้านสวยมากเลย
บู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 
เอานั่นไงเจอแล้วโบ้อยู่ข้างล่างน่ะ
อยู่ตรงไหนอะไม่เห็นมีเลย
อยู่ที่ประตูหน้าบ้าน
อ้าวแล้วเดินไปทำอะไรที่ประตูหน้าบ้าน
ดูท่าทางแล้วน่าจะแอบเล่นสระว่ายน้ำมากกว่า
ไหนพี่ฝน
ด้านล่างนั่นไง
นั่นไงอยู่หน้าประตูบ้านอยู่ตรงกำแพงพอดี
ใช่แล้วที่สำคัญนะบ้านหลังนี้สวยมากๆเลยต้องขอบคุณอาจารย์มะเหมียวด้วยนะ
ถูกต้องเลยพี่ฝนนี่เพราะเราทำความดีอาจารย์มะเหมียวเลยให้บ้านพักฟรีหนึ่งวัน
ดีจังเลยคราวนี้เราก็จะได้อยู่บ้านหลังใหม่สีชมพูน่ารักน่ารัก
รอด้วยวิ่งตามไม่ทัน บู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 